เกาะอีสเตอร์เป็นเกาะเล็กโดดเดี่ยวกลางมหาสมุทรแปซิฟิก อันกว้างใหญ่อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่หลายพันไมล์ เกาะที่ห่างไกลแห่งนี้เป็นที่ตั้งของหนึ่งในความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโบราณคดี นั่นคือรูปปั้น Moai รูปปั้นหินยักษ์ทำให้นักสำรวจและนักวิทยาศาสตร์งุนงงมาหลายศตวรรษ อารยธรรมโบราณที่แยกตัวอยู่บนเกาะที่ห่างไกล สร้างสิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งเหล่านี้ได้อย่างไร รูปปั้น Moai เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความเฉลียวฉลาดของมนุษย์ และเป็นเครื่องเตือนใจอันทรงพลังถึงความลึกลับของอดีตของเรา รูปปั้น Moai เป็นมากกว่าแค่หัวขนาดยักษ์หลายรูป มีลำตัวและบางรูปยังมีขาและแขน พวกมันถูกแกะสลักจากหินภูเขาไฟและเป็นรูปคนที่มีลักษณะเด่น รูปปั้นมีหัวขนาดใหญ่ จมูกกว้างคางแข็งและดวงตาที่ลึก Moai บางตัว สวมหมวกหินที่เรียกว่าปูคาโอ ซึ่งอาจเป็นตัวแทนของธงผม หรือสัญลักษณ์แสดงฐานะขนาดที่แท้จริงของ Moai ในนั้นน่าประทับใจ โดยเฉลี่ยแล้ว พวกมันสูงประมาณ 13 ฟุต และหนัก 14 ตัน อย่างไรก็ตาม Moai ที่ใหญ่ที่สุดมีความสูงกว่า 30 ฟุต และหนักถึง 80 ตัน ความลึกลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรอบทอม Moai คือ วิธีการสร้างและเคลื่อนย้ายชาวราปาปานุยโบราณ ที่สร้างพวกมันไม่มีเครื่องมือโลหะ ไม่มีล้อและไม่มีสัตว์ขนาดใหญ่ มาช่วยเครื่องมือที่พวกเขามีนั่น เรียบง่าย มีเพียงสิ่วหินเหล็ก สกัดหินบะซอ และลูกกลิ้งไม้ แต่พวกเขาก็สามารถแกะสลักรูปปั้นขนาดใหญ่เหล่านี้จากหินภูเขาไฟ และขนส่งไปยังสถานที่ต่างๆ รอบเกาะได้ The greatest mystery surrounding the Moai statues is how they were built and moved. The ancient Rapa Nui people who created them had no metal tools, no wheels, and no large animals to assist. Their tools were simple, consisting only of stone chisels, basalt picks, and wooden rollers. Yet they managed to carve these massive statues from volcanic rock and transport them to various locations around the island. ทฤษฎีที่ได้รับความนิยม ทฤษฎีหนึ่งชี้ให้เห็นว่า ชาวราปานุยใช้เชือกและท่อนซุงเพื่อเดินรูปปั้นไปยังจุดหมายปลายทาง ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากการทดลองและหลักฐานทางโบราณคดี มันเกี่ยวข้องกับการยกรูปปั้นไปมา และเคลื่อนย้ายไปข้างหน้า ด้วยเชือกและท่อนซุง แม้ว่าวิธีนี้ดูเหมือนจะเป็นไปได้ แต่มันก็ยังต้องใช้การประสานงานและกำลังคนจำนวนมหาศาล ภาค 5 ความลับที่ฝังไว้ในกาลเวลา สิ่งที่เพิ่มความน่าสนใจคือรูปปั้นโมอายจำนวนมากถูกฝังบางส่วน บางส่วนถูกฝังถึงคอ ในขณะที่บางส่วนถูกฝังลึกลงไปกว่านั้น นี่ทำให้เกิดถามว่า พวกมันถูกฝังโดยเจตนา หรือถูกปกคลุมด้วยกองกำลังทางธรรมชาติตามกาลเวลา คำตอบยังคลุมเครือการรูปปั้นที่ถูกฝังเหล่านี้อาจจะเปิดเผยเบาะแสเพิ่มเกี่ยวกับการสร้างและวัตถุประสงค์ของพวกมัน ภาค 6 การเรียงตัวทางดาราศาสตร์ นักวิจัยบางคนชี้ไปที่ตำแหน่งที่แม่นยำของรูปปั้นโมอาย เป็นหลักฐานของความรู้ขั้นสูง รูปปั้นจำนวนมากถูกจัดวางเป็นกลุ่ม มักจะหันหน้าเข้าหาแผ่นดินใหญ่ไปทางหมู่บ้านต่างๆบนเกาะ นักวิจัยบางคนเชื่อว่าโมอายสอดคล้องกับเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เส้นครีตมายันและวิศวัตชาวราปานูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับดาราศาสตร์ที่ซับซ้อนหรือไม่ ภาค 7 เสียงกระซิบของมนุษย์ต่างดาวโบราณ ความลึกลับรอบป้อมโมอายทำให้นักวิจัยบางคนคาดเดาเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของสิ่งมีชีวิตนอกโลก มนุษย์ต่างดาวโบราณอาจมาเยือนเกาะอีสเตอร์ และช่วยชาวราปานุเยสร้างรูปปั้นขนาดมหึมาเหล่านี้หรือไม่ แม้ว่าทฤษฎีนี้จะน่าสนใจ แต่ก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ใดมารองรับ มันยังคงอยู่ในขอบเขตของการคาดเดา ภาค 8 เสียงสะท้อนของอดีตบทเรียนสำหรับอนาคต รูปปั้นโมอายแห่งเกาะอีสเตอร์ เป็นมากกว่าแค่ของที่ระลึกอันลึกลับในอดีต พวกมันสัญญาอันทรงพลังของความเฉลียวฉลาดและสิ่งที่ยั่งยืน ของสิ่งที่ไม่รู้จักของมนุษย์ พวกมันยืนหยัดเป็นพยานเมียพยานเงียนเหยียบของอารยธรรมที่หายไป กระตุ้นให้เราเปิดเผยความลับและเรียนรู้จากมรดกของพวกเขา โมไอเตือนเราว่าแม้จะมีเทคโนโลยีที่จำกัด แต่มนุษย์ก็สามารถบรรลุสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ พวกมันเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความเฉลียวฉลาด ความยืดหยุ่น และเสน่ห์ที่ยั่งยืนของสิ่งที่ไม่รู้จักของมนุษย์ พวกมันยืนหยัดเป็นพยานเงียบๆของอารยธรรมที่หายไป กระตุ้นให้เราเปิดเผยความลับและเรียนรู้จากมรดกของพวกเขา โมไอเตือนเราว่า แม้จะมีเทคโนโลยีที่จำกัด แต่มนุษย์ก็สามารถบรรลุสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ ภาค 9 ไขปริศนา แม้จะผ่านการวิจัยและการสำรวจมานานหลายทศวรรษ แต่คำถามมากมายเกี่ยวกับรูปปั้น Moai และผู้คนที่สร้างพวกมันยังคงไม่ได้รับคำตอบ พวกเขาขุด เจาะ และขนส่งหินขนาดใหญ่เหล่านี้ด้วยทรัพยากรที่จำกัดได้อย่างไร วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของรูปปั้นเหล่านี้คืออะไร การก่อสร้างของพวกเขามีส่วนทำให้เกิดการล่มสลายของอารามราปานูในที่สุด หรือไม่ คำตอบสำหรับคำถามเหล่านี้ยังคงคลุมเครือ แต่การแสวงหาความเข้าใจเกี่ยวกับ Moai ยังคงดึงดูดจินตนาการของเรา และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการสำรวจต่อไป